หนังแซบอเตียเตี้ยหนังแซคำนี้แปลว่าชีวิตคนเราบอเตียเตี้ยบอเตียเตี้ยแปลว่าไม่แน่นอนนะคะ อู่ขี้อู่เลาะ อู่ขี้มีขึ้น อู่เลาะมีลง มีขึ้นมีลงหุยเสียวเจ้าเซียวหุยเสียวเจ้าเซียวแปลว่าเป็นเรื่องปกติ ใจเตียงเสียวสิงปีซออูไก่นั่งใจเตียงเสียวจงรักและรักษาไว้ให้ดี สิงปีรอบกาย สิงปีซออูไก่นั่ง คนที่อยู่รอบกายคุณทั้งหมด จงรักษาไว้ให้ดี ใจเจี๊ยใจจ๋อใจทิกทอใจเกียเหาใจเจี๊ยรู้จักกิน ใจจ๋อรู้จักทำใจทิกทอรู้จักไปเที่ยว ใจเกียเหารู้จักกตัญญูสีกังอุมปักตั้งนั่งไก่สีกังอุมปักตั้งนั่งไก่สีกังคือเวลาอุมปักตั้งนั่งไก่ไม่เคยรอใครทั้งนั้นซอเอไอจ๋อแม่แม่จะเคยเกียต้องซอเอดังนั้นไอจ๋อถ้าอยากจะทำอะไร แม่แม่เคยเกียต้องรีบไปลงมือปฏิบัติ
สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพิ่มเติมเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน ตอนนี้เราจะมีคอร์สเรียนภาษาแต้จิ๋วแบบตลอดชีพนะคะ มีการเรียนสดอาทิตย์ละ สอง ชั่วโมง ใครที่สนใจสามารถพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้หรือทักเข้ามาได้เลยนะคะ